ส่วนซีซั่นที่สองนะครับ สิ่งที่ควรทำนะคือต้องมีหม้อสำหรับทำอาหารนะครับ ง่ายๆ อันแรกคือ ส่งแครอทให้เพื่อนหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ง่ายสุดแล้ว อันที่สองนะครับ ส่งสตรอเบอรี่ ห้าชิ้นให้กับเพื่อน ส่วนถัดไปจะเป็นปลูกแครอทนะครับ ปลูกเสร็จแล้วก็ เก็บนะ เก็บทั้งหมด สองร้อย ชิ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ปลูกนะ เขาเป็น quest ให้เก็บ สองร้อย ชิ้น ส่วนถัดไปนะครับ quest ที่สี่นะครับ ให้ขายสตรอเบอรี่นะครับ ห้าร้อย ชิ้น ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ ให้ทำลาย ต้นของอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เลือกต้นที่มันถูกๆ ประมาณร้อยต้นนะครับ หลังจากผ่าน quest นะครับก็ จะได้หม้อมาแล้วก็เป็นเครื่องเป็น ในส่วนประดับนะครับ ไว้ตั้งที่สวนแล้วก็ นำแครอทหรือว่าของที่ ดีๆหน่อยมาปรุง เพื่อให้ ยักษ์บนต้นถั่วกินนะครับ แต้มทั้งหมดก็เราจะ ปลดล็อกอีกช่องหนึ่ง เราจะได้กล่องในอีเวนท์ที่สองนะครับ ถ้าขี้เกียจหาหม้อก็ มีโต๊ะคราฟนะครับ น่าจะ ง่าย แต่ว่า จะได้ไม่ค่อยเยอะ รอนานด้วย ส่วนไข่ใน shop นะครับ ก็เปลี่ยน เกือบทั้งหมดเลยนะ เหลือแต่ไข่เริ่มต้นกับ ไข่ bug egg นะครับ
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ
ส่วนไข่ summer หรือว่าไข่ paradise หรือว่าอื่นๆนะครับ
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ
จะอยู่ในร้านลับนะครับ ซึ่ง กว่าจะเจอก็ ยากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนต่อไปนะเป็น cleansing pet chart นะครับ สามารถลบสถานะของสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เอ่อ เราคงจะไม่ได้ใช้กับสัตว์โดยตรง แต่ว่าสามารถเอาไปคราฟสำหรับอีเวนต์ต่อๆไปนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ ส่วนอีเวนต์ตัวก็เป็น Giant Bean นะครับ สามารถเพิ่มขนาดของสัตว์เหมือนเมกาแล้วก็ทำให้ตัวสีเขียว แล้วก็เพิ่ม อี พี ในตัวด้วย ส่วนถัดไปเป็นร้านลับนะครับ มาตามเวลานะครับ จะเป็นสปริงเกอร์แบบ หลายๆแบบนะครับ แต่ว่าสามารถ craft ได้ แต่นี่คือซื้อเลยนะ เพิ่มขนาดต้นถั่ว เพิ่มขนาด ดอกไม้ เพิ่มขนาดของ ชนิดต่างๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงที่เขาแจกใน อีเวนต์แอดมินนะครับ สามารถ เจอผมแล้วก็ ขอผมได้เลยนะครับ สี่ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิด ผมไม่มีก็ อาจจะบอกว่าคนอื่นได้ไปแล้วนะครับ